ฉันคิดว่ารักไม่ใช่เรื่องที่ดูสำคัญที่สุด แค่รอพรุ่งนี้ให้มีอาการดีๆให้สุด รับพลังดีๆจากมวลกัญชาที่สุด ได้เดินด้วยตีนที่เปล่ายังดีกว่าไม่มีที่ยืนอยู่ ดูดโอจีบงมันมา kick some high he got flying her with some weed กับเมานิดเดียวเสือกมาดีพลายใครเอาแก้น้ำผสม แอล เอส ดี ผลก็จะเที่ยงกว่าจบกับตีสองกับพริบตาให้ทุกอย่างมันเป็นวิชลีพี่เมลคลับพี่พลอยบอกว่าอยากจะ smoke weed smoke up roll up ผมนั่งผลัดกันจอยกับพี่อาโนแดงพี่เพชรเคิร์ฟ I need some paper roll ขอเสียงหนึ่งทีได้ไหมฮะ ขออนุญาตลุกยืนนิดนึง วันนี้ถือว่าทุกคนมาผ่อนคลายผ่อนคลายสบายๆกัน อ่ะเยอะอ่ะฮะอ่ะ ย้ายคนเธอมานี่เซ สัมผัสมันดู ความอุ่นจะไฟฟองฟู ย้ายคนเธอมานี่เซ ลองเปิดมันดู นันโนจีจากครู ฉันได้ยินเสียงของธรรมชาติจากน้ำตกขึ้นไปถึงแม้ว่าหูจะอื้อแต่ฉันก็ทึ่งที่มีจิ้งหรีดคอยเคลียร์หูฉันทั้งหมดฉันได้มองเห็นทุกๆสิ่งความเป็นหนึ่งเดียวของธรรมชาติที่โอบรับคนตาดำๆหรือเอาไปฝังกระทั่งศพฉันเปลี่ยนความคิดกับทุกๆสิ่งในขณะที่หายใจเข้าออกและนี่คงเป็นธรรมชาติบำบัดอย่างที่ใครๆเขาเฝ้าบอกฉันคงต้องกลับมาในที่ที่มนุษย์เขาเฝ้าหลอกกันสิ่งใดไม่ใช่ของเจ้าโปรดคืนให้เขาถ้าดำนวนที่เจ้าบอกมัน จงคืนให้เจ้าบอกมัน ฉันได้ยินเสียงจากน้ำตกขึ้นไปถึงแม้ว่าหูจะอื้อแต่ฉันก็ทึ่งที่มีจิ้งหรีดกระเคลียหูฉันทั้งวันฉันได้มองเห็นทุกๆสิ่งความเป็นหนึ่งเดียวของธรรมชาติที่โอบรับบนตาดำๆหรือเอาไปฝังกระทั่งศพฉันเปลี่ยนความคิดกับทุกๆสิ่งในขณะที่หายใจเข้าออกและนี่คงเป็นธรรมชาติบำบัดอย่างที่ใครๆก็เฝ้าบอกฉันคงต้องกลับไปในที่ที่มนุษย์เขาเฝ้ารอกัน สิ่งใดไม่ใช่ของเจ้าโปรดคืนให้เขาเท่าจำนวนที่เจ้าบอกมัน และพี่คือ โอ จี มงครับผม ขอเสียงปรบมือนิดนึงนะฮะตรงนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่บอส หกสิบวินาทีก่อนนอนด้วยนะครับมือ handpan นะครับพี่ทีนี้ขอผมขอ reverb ลงนิดนึงได้ไหมฮะ โอเคครับ บทเพลงต่อไปชื่อว่า Smile ครับ เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนยิ้มในวันที่แย่ๆครับผม ผมขึ้นวันนี้ได้ปะ ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังเพลงนี้ มันเกิดจากเรื่องจริงๆของผม ทุกบาร์คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะฮะ กูมีปัญหาเยอะแยะแทบไม่หยุดตากูตายคามือพฤหัสต่อด้วยงานวันศุกร์กูเก็บรูปตากูไว้ในกลุ่มพร้อมตัดส่วนผ้าสิ้นมาเลี่ยมกรอบไว้ในกลุ่มกูเลือกหนีคนเมืองขึ้นไปสอนเด็กในหุบหมู่บ้านมงที่ไม่เคยโผล่แม่งในหมุดมึงต้องทิ้งความเชื่อจะเลือกศูนย์มากกว่าสุขกูเลือกสร้างทางเลือกมากกว่าสร้างห้องสมุดและกูเคยเป็นโควิด จากการที่พี่ inspire มาเช้าก็ยาเย็นก็ยาฟาวิตจนไตแทบจะหลุดตาเพิ่งตายตอนปีใหม่ยายก็ตามมาเสียดายที่ก็อยู่ไม่ถึงงานรับปริญญา สุขขังทุกจังอนัตตาจะร้องไห้ก็เขินเลยเลือกเอาศาลพระภูมิมาเป็นกำบังตาฝืนยิ้มในตาจุกแต่ปากยังเฮฮาตัวยังเต้นรำแต่ใจกูเซไปและเซมา กูเศร้ากว่าที่มึงคิดเยอะคิดไปเหอะคิดไปดิคิดว่ากูมีความสุขคิดไปเหอะคิดไปสิกูเศร้าเยอะก็ยิ้มเยอะอย่าเสลอมาคิดแทนกูอีก เหมือนมึงหุบยิ้มนอนในตอนละครมันจบมันผู้กำกับบังคับให้มึงเป็นตัวละครที่โดนโลกช้อนมาตบกูไม่ก้มมองบทกูก็แค่ต้องทำไปตามหน้าที่ที่โลกมันขี้ใส่หัวมึงแล้วไม่ยอมกดเพราะกูยอมหมดกูเป็นแค่กรรมการหน้าที่พ่อแม่เลิกกันมันเป็นแค่เรื่องของดัชนีของหุ้นที่มีทั้งคู่และขี้ มึงคิดให้ได้แบบพี่เพราะว่าข้าวมันอร่อยกว่าน้ำตา That's all about the keys ยิ้มไว้สิ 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 อยากให้ทุกคนหลับตา คิดถึงครอบครัว คิดถึงพ่อแม่ คนที่คิดถึง คนที่จากเราไปแล้ว เราเอาเขากลับมาไม่ได้แล้วครับ เจ็บเท่าไร ก็ไม่ยอม ปล่อยมันไว้ บนที่นอน ร้องเท่าไร ก็ไม่พอ งั้นปล่อยให้ร้องต่อ แล้วค่อยยิ้มใหม่ ปล่อยให้ร้องต่อ แล้วค่อยยิ้มใหม่ ปล่อยให้มันร้องต่อ แล้วค่อยมายิ้มใหม่ อยากให้ทุกคนที่เสียคนที่รัก เกิดเหตุการณ์แย่ๆกับครอบครัวตัวเอง อยากให้ทุกคนกลับมายิ้มได้ในวันหนึ่งนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ขอบคุณครับ นี่บทเพลงชื่อว่าสมายนะครับ และบทเพลงสุดท้าย ที่จะเล่นกันวันนี้นะครับ ผมเอาสองเพลงมารวมกัน เพลงหนึ่งมีโอกาสดีมาก ชื่อว่าเพลง Viewpoint ทำกับมีโอกาสได้ทำกับพี่ยูมา ส่วนอีกเพลงมันชื่อว่า บางกอกนะครับ อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้ครับ Let's go. ให้ตายในพรามตลาดยังไม่วายคนทั้งจังหวัดต้องการแต่กูแต่มึงยังพรามถึงจุดประสงค์เด็ก กูจินตนาไปไกลจนจุดประสงค์เสร็จ นายเป็นพระเครื่องเนื้อดีแต่ที่นี่เขาเรียกผมสมไม่ยอมตีนติดดินอมอมาวิวพอ ไม่คาดสักสีกินต่อยคนรอบข้างไม่จะฆ่ากันตาย เดินดินแดงแทบจะติดตีน try have ที่เพราะว่าชีวิตระยำคนรอบข้างเข้ามาแกจะเผื่อกินเฮ้อโชคดีที่มีดนตรีเลยเป็นกรรมผ่านกูมีดนตรีเป็นกรรม กูมีดนตรีเป็นกรรม กูมีดนตรีเป็นกรรม กูมีดนตรีเป็นกรรมผ่าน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  เพราะว่า ช่างแม่งกู wanna do like this กูไม่สนกับผลงานล้านวิวแต่คุณภาพ สี่สิบเค คำว่าทุมาซีเดดอยู่บนพา on the top overview ในว่าตอน I'm a free man ปล่อยจิตวิญญาณ ปล่อยจินตนาไปตามลำธาร ปล่อยให้เสียงของเราได้ทำความเข้าใจในสุดทิศทาง จินตนาการในความฝันฉันยังคงเป็นหนึ่ง จนวันสุดท้ายไม่ตายก็อาจจะกลายพิการแต่วันร้ายๆสหายจงดื่มกิน สหายจงดื่มกิน ให้ตายในพามตลาดยังไม่ไหวคนทั้งจังหวัดต้องการแต่กูแต่มึงยังพลามถึงจุดประสงค์เด็ก กูจินตนาไปไกลจนจุดประสงค์เสร็จ นายเป็นพระเครื่องเนื้อดี แต่ที่นี่เขาเรียกผมสมเด็จไม่ยอมตีนติดดินอมอมาวิวพอ ไม่ขายสักสีกิน ต่อยคนรอบข้างไม่จะฆ่ากันตาย เดินดินแดงแทบจะติดตีน try have ที่เพราะว่าชีวิตระยำ คนรอบข้างเข้ามาแกจะเบื่อกินฮะเหรอโจดีที่มีดนตรีหรือเป็นกรรมภา อันกูมีดนตรีเป็นกรรมภา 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 ฮิปฮอปทุกคนครับพร้อมกัน มีดนตรีภา อันกูมีดนตรีเป็นกรรมภา อันพวกเรามีดนตรีเป็นกรรมภา อันกูมีดนตรีเป็นกรรมภา อัน นี่คือความเป็นเราครับ เราไม่ได้มาแข่งขัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งที่เรามีกัน เรามาแจกจ่าย เรามาเผื่อแผ่ เรามาแบ่งปัน นี่คือสิ่งที่เราควรจะเป็น เราไม่ควรจะมาทะเลาะกัน แย่งกันดัง ตัดความคิดของแต่ละคนทิ้งครับ เพราะเราคือฮิปฮอปด้วยกัน เราคือดนตรีเดียวกัน และเรามาที่นี่ฮะ กูก็ไม่รู้ว่ากูมาทำอะไรที่นี่ เพราะว่า คนเขาเรียกกูนักล่าฝัน yeah absolutely แต่แม่มาสั่งให้กูเป็นนักล่าปริญญา ใช่มันยากกว่าที่พวกมึงเห็นใน Call of Duty คนในเมืองไม่แต่งตัวกันอย่างสเตฟานีแต่คนบ้านนอกเขาแยกไม่ออกระหว่างพวกเธอกับมิสทิฟฟานี สังคมพยายามจะให้ผมแต่งตัวเหมือนพวกเขาแต่ผมจักจี้จากนั้นจึงเห็นความแตกต่าง <laughs> But so differently ผู้ใหญ่บอกเด็กต่างจังหวัดแบบเราเข้าเมืองต้องทำตัว be humble บางคนไม่ได้มาจากสลัมแต่ทำไมถึงทำตัว struggle กลายเป็นแรปเปอร์ที่อยู่ในเมืองไม่ต้องหาแก๊งเหรอ เพื่อจะได้ตะโกนออกมาดังๆว่า Avenger Assemble มันก็ดีที่มีเพื่อนเดินในเมืองคนหลายใจอะดีไม่ดีมึงอาจตายแบงคอกหนึ่งศูนย์หนึ่งมันอ่านหนังสือ The Book of Eli เพราะว่าผลจำกัดความคำเดียวที่ได้นั่นคือควรจะเป็น พวกมึงดีตายห่าแล้วกูกลับไปตายที่บ้านดีกว่า และพวกมึงดีตายห่าแล้วกูกลับไปตายที่บ้านดีกว่า พวกมึงทุกคนไม่ได้ดีตายห่า แต่สุดท้าย กูกลับไปตายที่บ้านดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆให้หกสิบวินาทีก่อนนอนด้วยนะครับ ติดตามเขาใน TikTok ได้แล้วก็ฝากผมไว้ด้วยครับ hatyaiboii ขอบคุณมากครับ